สวัสดีครับ Bellco แบตเตอรี่นะครับ วันนี้เรามาลงภาคปฏิบัติกันนะครับ วิธีการใช้งานเจ้าบอร์ด เอ็ม หกศูนย์สี่ นะครับ เพื่อที่จะทำงานร่วมกับตัว โซล่าชาร์จเจอร์ นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือเราต้องการใช้สมรรถนะเจ้าบอร์ด เอ็ม หกศูนย์สี่ นี้นะครับ เพื่อไปควบคุมเปอร์เซ็นต์ค่า DoD ของแบตเตอรี่นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ค่า DoD เนี่ยมันมีผลต่อเรื่องการทำงานรอบอายุการทำงานของแบตเตอรี่นะครับ ยิ่งเราควบคุมเปอร์เซ็นต์ค่า DoD ได้อย่างแม่นยำเท่าไหร่ มันส่งผลต่อความคาดหวังของรอบการทำงานหรืออายุการใช้งานของแบตเตอรี่มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าปัจจุบันเราก็มีการใช้โซล่าชาร์จเจอร์หลากหลายรูปแบบนะครับ โซล่าชาร์จเจอร์บางรุ่นนะครับที่ทันสมัยหน่อยนะครับ เราสามารถที่จะคีย์ค่าพารามิเตอร์ได้อย่างละเอียดมากเลยนะครับ อย่างด้านหน้านี้นะฮะ อย่างยี่ห้อ Ever ที่เป็นตัวอย่างที่ผมนำขึ้นมานี่นะครับ มันสามารถที่จะคีย์ค่าพารามิเตอร์ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ไปได้อย่างละเอียดมากเลยนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมเปอร์เซ็นต์ค่า DoD ได้อย่างแม่นยำนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาศัยรีเลย์ High Power มาต่อพ่วงเท่านั้น เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้บอร์ด เอ็ม หกศูนย์สี่ นี้เลยก็ได้นะครับ แต่ในกรณีที่ท่านที่ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับค่าพารามิเตอร์ในตัว โซล่าชาร์จเจอร์ นะครับ และในกรณีที่ตัว โซล่าชาร์จเจอร์ เนี่ยไม่สามารถจะเซตค่าได้อย่างละเอียดนะครับ การเลือกใช้บอร์ด เอ็ม หกศูนย์สี่ เข้ามาทำงานเพื่อควบคุมเปอร์เซ็นต์ค่า DoD เนี่ยนะฮะ มันเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งเลยนะครับ เพราะบอร์ดตัวนี้เนี่ยราคาหลักร้อยสองร้อยบาทเท่านั้น แต่มันช่วยให้เรามีความสะดวกสบาย และสามารถสร้างความแม่นยำในการควบคุมเปอร์เซ็นต์ค่า DoD ได้ยะได้อย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผมจะสาธิตทั้งสองแบบ แบบในกรณีที่เราไม่ใช้บอร์ดในการต่อพ่วงในระบบนะครับ แต่ว่าเราใช้สมรรถนะของ โซล่าชาร์จเจอร์ เข้าไปเลยนะครับ และวิธีการต่อต่อแบบไหน และวิธีที่สองก็คือการใช้บอร์ด เอ็ม หกศูนย์สี่ เข้ามาต่อร่วม วิธีการต่อต่อยังไง ใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเชิญชมภาคปฏิบัติการเลยนะครับ วิธีการต่อต่ออย่างไร ครับ ครั้งแรกนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตวิธีการต่อสายนะครับ ที่เราจะไม่มีการใช้พวกบอร์ด XH-M หกศูนย์สี่ เข้ามาต่อร่วมเลย แต่เราจะใช้สมรรถนะของเจ้า Solar Charger นะครับ ตัว Smart Solar Charger นะครับ ที่จะเอาไปควบคุมเปอร์เซ็นต์ค่า DoD นี้แทนนะครับ อันเนื่องจากว่า Solar Charger บางยี่ห้อนี้นะครับ มันสามารถที่จะตั้ง voltage cut off ได้ละเอียดมากเลยนะครับ จะเอา สิบสองจุดหนึ่ง สิบสอง โวลต์ก็ได้หรือเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่บางยี่ห้อมันทำไม่ได้นะครับ ทำได้ไม่ละเอียดนะครับ แต่อย่างรุ่นนี้ Ever เนี่ยมันทำได้ละเอียด ดังนั้นเราก็เลย เอ่อ แทนที่เราจะต่อโหลดผ่าน Solar Charger เราก็เอาตำแหน่งที่จะต่อโหลดผ่าน Solar Charger เนี้ยไปต่อผ่านตัวรีเลย์ High Power ตัวหนึ่งไว้ก่อนนะครับ โดยที่ว่ามันจะช่วยให้โซล่าชาร์เจอร์เนี่ยไม่รับภาระกระแสหนักจนเกินไปในในกรณีที่โหลดมีการดึงกระแสสูงๆ มันจะไปดึงกระแสที่ตัวรีเลย์ High Power แทนนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการป้องกันไม่ให้ตัวนี้ไอตัวโซล่าชาร์เจอร์เนี่ยเสียหายนะครับ และวิธีการต่อก็ต่ออย่างง่ายๆนะครับ ก็คือไอตำแหน่งที่มันเคยเป็นโหลดเก่า แล้วก็ต่อเข้ามาในคอยแม่เหล็กนะครับ และส่วนตำแหน่งของ Common และตัว Contact เนี่ยของรีเลย์เนี่ยเราก็เอาส่วนหนึ่งที่เป็น Common เนี่ยไปต่อเข้าไปยัง จากตัว แบตเตอรี่นะครับ และก็ตัวโหลดเราก็ต่อออกมาทางตำแหน่งของ contact ของรีเลย์ตัวนี้ไปแทนนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าตัว โซล่าชาร์เจอร์เนี่ย detect แล้วนะครับว่าค่าเป้าหมายหรือค่าแรงดันที่เราต้องการ cut off มีค่าเท่าไหร่ เมื่อไปถึงตำแหน่งค่าแรงดันที่เราตั้งค่าไว้ มันก็จะทำการ switch ออก ก็คือทำการ cut off พลังงานทิ้งนะครับทำให้เราสามารถควบคุมเปอร์เซ็นต์ค่า DoD นี้ได้นะครับได้อย่างแม่นยำอันนี้ก็คือหนึ่งในวิธีการนะครับในการควบคุมเปอร์เซ็นต์ค่า DoD โดยการใช้สมรรถนะของ Solar Charger ที่ สามารถที่จะคีย์ค่าพารามิเตอร์นี้ได้อย่างละเอียดนะครับแต่ในกรณีที่ โซล่าชาร์เจอร์ที่ไม่สามารถคีย์ค่าพารามิเตอร์ได้ละเอียด หรือว่า บางท่านอาจจะไม่ต้องการความซับซ้อนในการเข้าไป setting อะไรมากมาย การเลือกใช้บอร์ด ตัว เอ็ม หกศูนย์สี่ เนี่ยมันก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะครับว่าวิธีการต่อบอร์ด เอ็ม หกศูนย์สี่ เข้าไปในระบบเนี่ยเพื่อไปควบคุมเปอร์เซ็นต์ค่า DoD มันทำวิธีไหนและใช้งานกันอย่างไรนะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานบอร์ด XH เอ็ม หกศูนย์สี่ กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลงภาคปฏิบัติการใช้งานจริงๆนะครับ ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับก็จะมีจุดต่อสายอยู่ สี่ จุดด้วยกันนะครับ โดยคู่นี้นะฮะสองตัวแรกนี้เนี่ยก็คือจุดที่เราจะนำไปต่อเข้าตำแหน่งของขั้วแบตเตอรี่โดยตรง เพื่อที่จะทำการวัดค่าโวลต์หรือค่าแรงดันของแบตเตอรี่ และในทางกลับกันเนี่ยเราก็จะได้พลังงานจากแบตเตอรี่มาเลี้ยงบอร์ดด้วยส่วน สอง จุดนี้นี่นะครับก็คือจุดที่เราจะนำไปต่อเข้าตำแหน่งของคอยแม่เหล็กของรีเลย์ High Power นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่บอร์ดทำการบายพาสพลังงานที่ได้จากตัวแบตเตอรี่นะฮะนะฮะผ่านเจ้ารีเลย์นี้นะครับมันจะส่งพลังงานนี่ผ่านออกทางเบาะพอร์ตนี้ได้เลยก็คือสอง terminal ตัวนี้ได้เลยนะครับเพื่อและดังนั้นเนี่ยเมื่อมีพลังงานออกจากสอง terminal ตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเอาพลังงานที่ได้เนี่ยไปต่อเข้าตำแหน่งของคอยแม่เหล็กของตัวรีเลย์ High Power ตัวรีเลย์ High Power มันก็จะทำการ action ได้ก็คือจะตัดต่อวงจรได้ทันทีนะครับ โดยเจ้าบอร์ดตัวนี้นี่นะฮะขั้นแรกเราต้องเซตค่าอยู่ สอง ค่าก่อนก็คือค่า High และค่า Low นะครับซึ่งค่า High ณ ปัจจุบันนี้นะครับที่ผมเซตไว้นะฮะผมเซตไว้อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับส่วนค่า Low นะครับผมเซตไว้อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับซึ่งวิธีการเซตก็เซตไม่ยากนะครับเซตก็คือเราแค่กด สมมติเราจะเซตค่า low เรากดค่า low ค้างไว้ให้มันกระพริบนะครับหลังจากนั้นเราต้องการเซตค่าเท่าไหร่เราก็เซตค่าเข้าไป นะฮะอ่ะผมจะเซตค่าไว้ ยี่สิบห้าไอ้ ยี่สิบจุดห้า โวลต์นะผมปล่อยให้มันหยุดเองนะครับมันก็จะล็อกค่านั้นไว้อ่ะตอนนี้มันล็อกค่าเรียบร้อยเราเช็คดูก็ได้เรากดหนึ่งครั้งเราจะเห็นค่านะครับว่า ยี่สิบจุดห้า โวลต์เนี่ยมันล็อกค่าเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยตัวคือผมใช้ตัว switching power supply เป็นการจ่ายพลังงานเข้าบอร์ดนะฮะทำให้ผมสามารถจะควบคุมสถานการณ์ simulate มันได้นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ voltage ที่ผม simulate เข้ามาหรือจำลองมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบหก โวลต์นะครับ เอ่อถ้าหากว่า ตัวบอร์ดตัวนี้วัดแรงดันได้ต่ำกว่าค่าที่เราเซตค่า low เมื่อกี้นี้คือ ยี่สิบจุดห้า เมื่อไหร่ ตัวบอร์ดจะ action เกิดขึ้นจะส่งสัญญาณ action เกิดขึ้นทันทีเราดูนะครับว่ามันทำงานยังไง อ่ะตอนนี้ค่าโวลต์มันลดลงเรื่อยๆแล้ว นะครับอ่ะผมลดลงเหลือ สิบเก้าจุดเก้า สักพักหนึ่ง อ่ะมัน action เราจะเห็นนะครับ แอล อี ดี ติดขึ้นเราจะเห็นนะครับค่าโวลต์มิเตอร์ที่เราวัดค่าได้เมื่อกี้เนี่ยจากศูนย์มันเป็นประมาณสัก สิบเก้าจุดเก้าสี่ โวลต์หรือ ยี่สิบ โวลต์ละนะครับซึ่งเป็นค่าที่ผมวัดได้ผ่านจากพอร์ตตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเราเอา แรงดันที่ได้ตัวนี้ไปต่อเข้ารีเลย์ High Power เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามรีเลย์ High Power ก็จะทำการ action เกิดขึ้น ก็คือปรับตัดต่อวงจรได้ได้ทันทีนะครับและวิธีการเคลียร์ค่าก็ง่ายๆนะครับต้องค่าแรงดันที่มันวัดได้จะต้องสูงกว่าค่า High นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับแรงดันให้มันสูงขึ้นนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เมื่อกี้ที่เราตั้งไว้ นะครับ ก็คือต้องสูงกว่า ยี่สิบห้า โวลต์ขึ้นไปนะครับตอนนี้ผมตั้งไว้เมื่อกี้นี้ขึ้นไปถึง ยี่สิบห้า โวลต์กว่าๆนะครับจะเห็นนะครับว่าตัวหลอด แอล อี ดี เนี่ยก็จะดับแล้วส่วนค่าแรงดันที่เราวัดค่าได้มันเป็นศูนย์ละนะครับซึ่งเป็นเป็นการเคลียร์ค่าระบบแล้วตอนนี้ตัวบอร์ดเคลียร์ค่าระบบเรียบร้อยทำให้กลับไปสู่อยู่ในสถานะปกติพร้อมที่จะทำงานในงวดต่อไปได้นะครับนี่คือวิธีการใช้งานบอร์ดนะครับอ่าส่วนรีเลย์นะครับตัวภายในวงจรรีเลย์ก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับอันนี้เป็นรีเลย์ตัวอย่างรีเลย์นะครับ ตัวรีเลย์นี่นะครับมันก็จะมีส่วนประกอบอยู่ ในตรงส่วนนี้ก็คือเป็นตำแหน่งของ contact ตำแหน่งของ contact นั่นเองนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับผมต่อสายเข้าสู่ตำแหน่งของขั้วนี้ซึ่งจะเห็นนะครับว่าตัว contact เนี่ยแตะสัมผัสอยู่ฝั่งนี้อยู่นะครับแต่ไม่สัมผัสอยู่ฝั่งนี้ ยังจากกันอยู่นะครับซึ่ง คอยแม่เหล็กอยู่ในบริเวณตรงนี้ คอยแม่เหล็กอยู่บริเวณตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่าสายไฟสองเส้นนี้เนี่ยก็คือสายไฟที่เราจะจ่ายพลังงานให้กับคอยแม่เหล็กเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการรับพลังงานเกิดขึ้นเนี่ยคอยแม่เหล็กจะทำงานมันจะทำการดูดตัวหน้าสัมผัสเนี่ย ให้มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งทันทีก็คือเข้าไปแตะ contact นี้ก็แตะ contact นี้แทนทำให้เราสามารถจะจากวงจร contact นี้ได้นะครับซึ่งถ้าหากว่าเราต่อสายไฟด้าน common นี้เนี่ยเป็นขั้วมาจากแบตเตอรี่และสายไฟ ทางด้านนี้เนี่ยเป็นสายไฟที่เราจะต่อไปยังโหลด เราสามารถจะตัดต่อวงจรโหลดออกจากแบตเตอรี่ได้ นี่คือหลักการทำงานของพวกรีเลย์นะครับ แต่รีเลย์ที่เราจะนำมาใช้คือรีเลย์ High Power นั่นเองนะครับ โอเคครับ ข้างนี้ก็จะเป็นการจำลองวิธีการนะครับ การใช้บอร์ด X H M หกศูนย์สี่ นะครับ เพื่อที่จะนำไปควบคุมเปอร์เซ็นต์ค่า DoD ของแบตเตอรี่นะฮะ โดยวิธีการต่อบอร์ดเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ เราจะสังเกตนะครับว่าบอร์ดนี้นี่ก็จะมีจุดต่ออยู่ สี่ จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่ง สอง จุดแรกนี้จะเป็นจุดที่เรานำไปต่อที่ขั้วแบตเตอรี่โดยตรงๆเลยนะฮะ เพื่อเป็นการวัดค่าแรงดันของแบตเตอรี่นะฮะในและในขณะเดียวกันก็รับพลังงานจากแบตเตอรี่เพื่อมาเลี้ยงเจ้าบอร์ดด้วยนะครับ ในที่นี้นะครับผมได้ใช้สายสีดำนะครับ ซึ่งสายสีดำตัวนี้ก็จะไปต่อเข้าขั้วลบของแบตเตอรี่ สายสีแดงขั้วเส้นนี้ก็จะไปต่อเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ โดยอีก สอง จุดนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่เรานำไปต่อไปยังคอยแม่เหล็กของตัว Relay High Power ได้เลยนะฮะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยนะฮะผมได้จำลองอีกเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาในกรณีที่ระบบที่เราได้ต้องการที่จะเอานำบอร์ดตัวนี้ไปใช้เนี่ยมันเป็นระบบที่มีกำลังไฟฟ้ามากกว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ขึ้นไป อาจจะเป็น สามสิบหก โวลต์หรือ สี่สิบแปด โวลต์ก็ตามนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วตัว Relay High Power ตัวนี้นะครับเขาจะรับแรงดันอยู่ระหว่าง สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์เท่านั้น ดังนั้นถ้าหากว่าบอร์ดนี้นะครับจ่ายพลังงานออกมาเกินกว่า ยี่สิบสี่ โวลต์นะนะฮะ มันอาจจะทำให้ตัวคอยแม่เหล็กตัวของ Relay High Power เนี่ยเสียหายได้ ดังนั้นผมจึงมีอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นอีกหนึ่งตัว ก็คือ Buck Converter นั่นเอง ซึ่งจะเป็นตัวลดทอนพลังงาน ให้ไม่ให้แรงดันไฟฟ้าที่เข้าสู่คอยแม่เหล็กของตัว Relay High Power สูงจนเกินไปนะครับ และตัวจะเห็นนะครับด้าน Output นี้เนี่ยนะฮะหลังจาก Buck Converter ตัวนี้เนี่ยผมก็จะต่อเข้าไปยัง Relay High Power ซึ่งตัว Terminal ทางด้าน Contact ของ Relay High Power นะครับ ผมจะใช้ฝั่งที่เป็น Normally Close นะครับ ก็คือเส้นหนึ่ง Contact อันหนึ่งตรงนี้นะครับ เราก็จะต่อสายไฟจากแบตเตอรี่มายัง terminal ตรงนี้ที่เป็น common ของเขานะครับ ส่วนทางด้านออกตรงนี้นะครับ ก็จะต่อออกสายไฟไปยังโหลดหรืออินเวอร์เตอร์หรือปั๊มน้ำที่เราต้องการนะฮะ โดยที่ว่าถ้าหากว่าตัว Relay High Power ตัวนี้เนี่ยทำงาน มันก็จะทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ตัดต่อนะครับทำการตัดวงจรออกก็คือบล็อกตัวแบตเตอรี่ทิ้งไปเลย ตัดวงจรจากแบตเตอรี่ทิ้ง เพื่อที่จะเป็นการ save แบตเตอรี่รักษาค่า DoD ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยผมได้ต่อตัว terminal กลุ่มนี้เนี่ยเป็นในระบบ เอ็น ซี เดี๋ยวผมจะดูให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยค่าความต้านทานที่ผมวัดค่าได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง โอห์ม ซึ่งแสดงสถานะว่ารีเลย์ตัวนี้นำกระแสอยู่เพราะความต้านทานมันต่ำนะครับ และในขณะนี้เนี่ยผมได้จำลองเหตุการณ์เพิ่มขึ้นนะฮะ ก็คือตอนนี้ค่าแรงดันแบตเตอรี่ที่เราวัดค่าได้อยู่ระดับ ยี่สิบเก้า โวลต์นะครับ เราดูนะครับค่า high ที่ผมเซตไว้เซตไว้เท่าไหร่ ค่า high ผมเซตไว้อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า โวลต์นะครับ ส่วนค่า low ผมเซตไว้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้า โวลต์ ทำไมต้องเซตอยู่ ยี่สิบสามจุดเก้า โวลต์นะที่นี้ ในกรณีนี้เนี่ยผมสมมุติว่ามันเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าผมจะรักษาเปอร์เซ็นต์ค่า DoD ในระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า DoD นะฮะ ผมจะต้องรักษาค่าแรงดันแบตเตอรี่ขณะมีโหลดอยู่นะฮะ ไม่ให้ต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดเก้าห้า โวลต์สำหรับแบตเตอรี่ตะกั่วกรดหนึ่งลูก ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่ง ลูก ดังนั้นถ้าเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็คือเราใช้แบตเตอรี่ตะกั่วกรด สอง ลูก เราเอา สอง ไปคูณกับ สิบเอ็ดจุดเก้าห้า โวลต์ ผลมันก็คือ ยี่สิบสามจุดเก้า โวลต์นั่นเอง ดังนั้นเมื่อแรงดันต่ำกว่าค่า low ที่ ยี่สิบสามจุดเก้า โวลต์ที่มันวัดค่าได้ มันจะส่งสัญญาณไป action ตัว Relay High Power นี้ทำการตัดวงจรออกนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ค่า High นะฮะ ผมตั้งไว้อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า โวลต์ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่แบตเตอรี่ได้รับการชาร์จพลังงานเกิดขึ้น จนกระทั่งแรงดันมันสูงกว่า ยี่สิบหกจุดห้า โวลต์เมื่อไหร่ ตัว Relay High Power ตัวนี้มันจะถูกเคลียร์ค่าออก ก็คือให้สู่สถานะนำกระแสก็คือเป็น normally closed ดั้งเดิมเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองวิธีการทำงานดูนะครับ ขณะนี้เนี่ยแบตเตอรี่เราวัดค่าได้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า โวลต์นะครับ แล้วเราตั้งตับตั้งตัดตั้งค่าต่ำตัดไว้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้า โวลต์ เราสมมุติว่าแรงดันแบตเตอรี่ลดลง ตอนนี้เหลือ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ลดลงเรื่อยๆ เดี๋ยวดูนะครับ เมื่อมันไปถึง ยี่สิบสามจุดเก้า โวลต์ หรือต่ำกว่า อ่ะ ตอนนี้ต่ำกว่าละ อยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสอง ละ สักพักหนึ่ง อ่า มัน action นะฮะ เราจะสังเกตนะครับว่าค่าโอห์มที่ผมวัดค่าได้เนี่ย มันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อย เมกะโอห์ม แสดงว่ามันไม่นำกระแสแล้ว มันมีความต้านทานสูงมาก เราก็จะเห็นนะครับว่าตัวตัวบอร์ดตัวนี้มันได้ action ก็คือได้ ปฏิบัติการให้รีเลย์ตัวนี้รีเลย์ High Power เนี่ยตัดวงจรออกนะครับและในทางกลับกันนะครับเมื่อ แบตเตอรี่ได้ถูกการตัดวงจรออกแล้วแล้วเราทำการชาร์จแบตเตอรี่กลับไปเพื่อให้แบตเตอรี่กลับมามีพลังงานอย่างเก่าแบตเตอรี่จะต้องมีแรงดันสูงกว่าค่า high ที่เราตั้งค่าไว้เราดูค่า high เราตั้งค่าไว้ ยี่สิบหกจุดห้า โวลต์นะครับตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เราเนี่ยนะฮะมันยังอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสอง โวลต์อยู่มันจะต้องชาร์จพลังงานคือแบตเตอรี่จะต้องมีแรงดันกลับมาสูงกว่า ยี่สิบหกจุดห้า โวลต์มันถึงจะทำการเคลียร์ค่าจากค่าที่เป็นเป็น normally close ที่ตอนนี้มันเป็นการตัดวงจรออกเนี่ยให้มันต่อวงจรกลับไปอย่างเก่านะครับเดี๋ยวดูนะครับ อ่าตอนนี้เราเพิ่มแรงดันเข้าไป นะครับตอนนี้ก็ไป ยี่สิบ หก แล้ว อ่าตอนนี้มันสูงกว่า ยี่สิบห้า โวลต์ ยี่สิบห้าจุดหก โวลต์อ่า ยี่สิบหกจุดห้า โวลต์แล้วก็คือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกจุดแปด โวลต์นะฮะเราจะสังเกตนะครับว่าตัวบอร์ดก็จะหยุดเมื่อมันเห็นค่าโวลต์ที่ถูกต้องแล้วมันก็จะหยุด การทำงานของมันทำให้ตัวคอยแม่เหล็กของ Relay High Power เนี่ยได้รับการเคลียร์ค่านะฮะสู่สถานะเป็น normally closed ดังเดิมทำให้เราสามารถจะดึงพลังงานออกจากแบตเตอรี่ได้เป็นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างงานนะฮะวิธีการต่อและวิธีการใช้งานเจ้าบอร์ด XH-M หกศูนย์สี่ เพื่อที่จะนำไปควบคุมเปอร์เซ็นต์ค่า DoD ของแบตเตอรี่นะครับ